นกเขาไม่ขัน ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง แต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าหัวใจคุณกำลังมีปัญหา ผู้ชายหลายคนคิดว่านกเขาไม่ขันเป็นเรื่องน่าอาย แต่ในทางการแพทย์มันอาจเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าของโรคหัวใจและหลอดเลือดที่ร้ายแรงกว่านั้นครับ งานวิจัยพบว่าผู้ชายอายุ 40-70 ปี เกือบครึ่งหนึ่งเคยมีปัญหาอวัยวะเพศไม่แข็งตัว หรือ Erectile dysfunction และในหลายกรณีสาเหตุไม่ได้เริ่มจากจิตใจ แต่เริ่มจากหลอดเลือด ต้องเข้าใจก่อนว่าการแข็งตัวคือกระบวนการที่ต้องใช้เลือด ฮอร์โมน ระบบประสาททำงานพร้อมกัน ถ้าหลอดเลือดเริ่มตีบแม้เพียงเล็กน้อย อวัยวะเพศจะเป็นที่แรก ๆ ที่แสดงอาการ เพราะหลอดเลือดที่นี่เล็กกว่าหัวใจหลายเท่า มีงานทบทวนงานวิจัยระดับนานาชาติยืนยันว่า ภาวะนกไม่ขันจากปัญหาหลอดเลือด มักเกิดก่อนโรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือหัวใจวายถึง 3-5 ปี พูดง่ายๆ คือ ถ้าวันนี้อวัยวะเพศเริ่มมีปัญหา อีกไม่กี่ปี หัวใจอาจเป็นรายต่อไป ปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันแทบทั้งหมด เบาหวาน ความดัน สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ออกกำลังกาย ข่าวดีคือภาวะนี้รักษาได้ ทั้งปรับพฤติกรรม ยาขยายหลอดเลือดอย่างไวอากรา ไปจนถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าอาย อย่าปล่อยผ่าน เพราะบางครั้งนกเขาไม่ขัน คือเสียงเตือนจากหัวใจที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ